โอเคได้แล้ว
ไดโนเสาร์ที่สวนนงนุชมีมากกว่า หนึ่งพัน ตัวเลยนะคะทุกคน ในช่วงนี้ที่เรารอซื้อบัตรอยู่ก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นกับหุ่นไดโนเสาร์ไปพลางๆก่อนค่ะ
เกียวจะขึ้นเหรอคะ โอเกียวจะขึ้นนะเกียวขึ้นขึ้นขึ้นมาค่ะ ว้าว โอ้เก่งมากเลยค่ะ ชอบไหมคะ
เดินตาม จากตามแม่น้ำ ในปลาหรอก มีไหมอุ้ย โอ้ ดู นี่
โอ้มีน้ำอะไรด้วยเนี่ยพี่วุ้น
น้ำน้ำหมึกกระปุ่นไงเป็นแบบ retail มั้ง
เหรอ
อาจจะเป็น retail แหละ
เซราท็อปของพี่ตีน
นี่แล้วก็อยู่ในประเทศอเมริกันด้วย
ว้าวพี่ตีนพี่ตีนชอบไหมครับ
นี่พี่ตินนี่พี่ตินอะไรอะไร
ไทรเซราท็อป
นี่นี่นี่พี่ติน พี่ตินนี่นี่นี่มาเป็นบน
นี่คือไซปิโอนิกนะคะพี่วุ้นเส้น
ในประเทศ
ว้าว
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหนูรอพร้อมดูเลยนะที่ใส่แล้ว
ว้าว
พร้อมไหนร่มฉันอ่ะ เวลาไป
ว้าวลุยเลยครับพี่ติน
ดูเลย
ว้าว้
โอ ยมีลิงเต็มเลยโอ้ยลิง
อย่างนี้แหละใช่ โอ้พี่ติน
ใหญ่มากเลย ใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยพี่ติน
ไม่กลิ่น
สไปโนซอรัส
เหมือนไม่กลิ่นขี้แพ้ด้วย
อยากลงอยากลง
อ๋อให้แยกพักกัน
ตินอยากลงตินอยากลง
ใหญ่
มานี่มาแม่ถือก่อนลูก จับคนก่อน
ตัวนั้นใหญ่มาก ตัวนั้นใหญ่มาก นี่ตัวนั้นใหญ่มากทีเล็ก
ตัวไหนพี่
อุ้ย
ใช่ใช่ทีเล็กหรือเปล่าพี่ติน
แม่ไม่อยากให้มันได้
บันไดตรงไหนครับ
เพราะตีทีเล็กตัวใหญ่ไหมคะพี่ตีน
นั่งพักเหนื่อยก่อน
เออแม่คะพี่เจียวไปดูในบาทเนี่ยเจ๋า
ตรงไหนลูก
ในบาทเนี่ยเจ๋า อุ้ย
ตินระวังนะ
เดี๋ยวไปดูในเดี๋ยวดูในบาทเนี่ยเจ๋า
ป่าไปได้ ว้าว นี่คือเพนกวินค่ะ
โอ้ มันชื่ออะไรอ่ะ
เพนกวินชื่อเด็กชายเพนกวินแผนสูง
ระวังเป็นยี่สิบนะ ไม่อยากมันอ่าน
ไหนลูก โอ้มีแพะ พี่ตินหลบพี่เขาก่อน
ไม่อยากอ่านนะ
รอก่อนนะ
นี่ไม่พี่ตีครับซีบ้าซีบ้ามาอะไร
ป้อนอาหารสัตว์ พี่ตินอย่าเพิ่งไปพี่ตินอย่าเพิ่งไปรอแม่ก่อน
มานี่ก่อนมาแม่ก่อนแม่ รอพี่ด้วย
โอ้โห
อันนี้อะไรเนี่ย พาอะไรอ่ะ
คาราแคล
ชื่ออย่างอ่านยากเลย อันนี้แมวกินเนื้อ
พี่ตินอย่าเพิ่งไป
ดีนะวันนี้มีคนน้อยก็เลยก็แบบง่ายๆ
ใช่ โอ้นั่นพี่ตินจระเข้ยักษ์อยู่ตรงนู้นเห็นเปล่านู่นเห็นไหมเห็นไกลๆไหม ใส่หมวกดีๆลูก อ๋อนี่คืออะไรคะนกเขาแมวหิมะ ทุกคนดูนกเขาแมวหิมะ
โอ้ไม่ก็ชื่ออย่างยาว
แพนด้าแดง
นั่งรถอ่ะมันน่าจะนั่งรถรอบสวนนี่แหละ
นี่คือหุบเขาไดโนเสาร์
ที่นี่เป็นหุบเขาไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ ขนาดของไดโนเสาร์ถูกจำลองมาให้เท่ากับของจริงเลย นอกจากนี้ยังมีเขาวงกตสวนไม้สวยๆให้ชมกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดในโลกด้วย สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน ฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Martin Sgale Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย